ข้ามมาดูที่ฮ่องกงนะครับล่าสุดครับกฎหมายฮ่องกงมาแล้วครับมีการเปิดเผยว่าฮ่องกงจะสนับสนุนการใช้ เอ ไอ เข้าไปอยู่ในวงการ Finance นะวงการการเงินนะฮะเอา เอ ไอ ไปใช้ในวงการการเงิน ตัวตั้งตัวตีก็คือรัฐบาลนี่แหละ แล้วก็มีการ waive tax นะ float tax ให้ด้วยนะฮะละเว้นภาษีให้งดเว้นภาษีให้สำหรับนักลงทุนที่มาถือสินทรัพย์ virtual asset นะ digital asset cryptocurrency อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จ่ายภาษีถูกต้องตามอยู่ในกฎระเบียบถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยจะมีการ waive ภาษีให้ในช่วงต้นๆนะฮะอย่างน้อยก็ไปจนถึงปลายปีนี่แหละนะฮะประมาณนี้ก็เต็มที่ฮ่องกงแกก็ผลักดันเต็มที่นอกเหนือจากการเอา เอ ไอ มาละเว้นภาษีให้แล้วเนี่ยก็ตั้งเป้าต่ออีกนะครับว่าจะประกาศ license นะตัว Crypto Exchange เพิ่มขึ้นอีกภายในสิ้นปีนี้อีกเยอะเลยนะฮะก็เต็มที่อันนี้คือการยึดหัวหาดนะครับยังไม่มาแต่ว่าต้องการยึดไว้ก่อนนะครับจีนเนี่ยใช้ฮ่องกงเป็นฐานเป็น sandbox ในการลุยตลาดด้านนี้อยู่เต็มที่อยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าในระยะยาวจะเป็นอย่างไรนะฮะ